หนูมองเห็นแล้วพี่ชัย หนูดีใจมากเลยอะ
จริงเหรอ พี่ดีใจด้วยนะลูกไม้
แล้วต่อไปเนี้ยนะ หนูจะดูแลพี่ชัยเอง พี่ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ
อ่ะ นี่ใครเหรอ
เออ พอดีผมเป็น ลูกไม้ เธอได้คิวผ่าตัดดวงตาแล้วนะ มีคนบริจาคดวงตาให้เธอ
จริงเหรอคะ ไหนตอนแรกคุณหมอบอกว่าคุณได้คิวก่อนฉันไง
พอดีว่าดวงตาดวงเนี้ยไม่เหมาะกับผมอ่ะ มันเหมาะกับลูกไม้มากกว่า
ฉันดีใจมากเลยค่ะ
ค่อยๆลืมตานะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
พี่ชัย นี่พี่ชัยใช่ไหมคะ
ใช่ลูกไม้ ลูกไม้เป็นไงบ้าง
หนูมองเห็นแล้วพี่ชัย หนูดีใจมากเลยอะ
จริงเหรอ พี่ดีใจด้วยนะลูกไม้
พี่ชัย หนูเห็นหน้าพี่แล้วอะแต่ พี่ยังไม่เคยเห็นหน้าหนูเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกไม้ วันนี้พี่ไม่เห็นนะ วันหลังพี่ก็ต้องเห็น และที่พี่จะบอกว่า พี่เคยเห็นหน้าลูกไม้แล้วอะ ลูกไม้จะเชื่อพี่ไหม
จริงเหรอ
พี่พูดเล่นนะ ไม่มีอะไรหรอก
พี่ชัย หนูได้งานแล้วนะพี่ พี่ดีใจกับหนูไหม
จริงเหรอ ดีใจสิ
แล้วต่อไปเนี้ยนะ หนูจะดูแลพี่ชัยเอง พี่ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ
ขอบใจนะลูกไม้
ค่ะพี่ชัย พี่ชัย หนูกลับมาแล้ว นี่พี่วันเนี้ยนะ หนูไปดูหนังมา หนังสนุกมากเลยพี่ เสียดายอ่ะพี่ไม่ได้ไปดู อุ๊ย หนูขอโทษนะพี่ หนูไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องคิดมาก กินข้าวเถอะพี่ทำกับข้าวไว้รอหนูอะ
ค่ะ ฮัลโหล อ๋อเออได้ โอเค โอเค เดี๋ยวรีบไป เออพี่ชัย พอดีเพื่อนหนูโทรมา ให้ไปคุยงานด่วน ยังไงพี่กินข้าวไปคนเดียวก่อนนะ พี่ชัย
อ้าวลูกไม้ตื่นแล้วเหรอ มาเดี๋ยวพี่ไปทำกับข้าวให้
เออพี่ชัย ไม่ต้องทำหรอก วันนี้หนูต้องไปงานด่วนอะหนูไปก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกไม้ ผมรู้สึกว่าเราห่างกันมากขึ้นจนกระทั่ง
พี่ชัย
กลับมาแล้วเหรอลูกไม้
กลับมาแล้วพี่ หนูมีข่าวดีด้วยนะ
ข่าวดีอะไรเหรอ
ที่บริษัทหนูอ่ะจะส่งหนูไปรับตำแหน่งงานที่ญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่น
ใช่
ไปนานแค่ไหนอ่ะ
2 ปี
2 ปีเลยเหรอ
อืมอ้าวทำไมพี่หน้าเศร้าจังล่ะ พี่ไม่ดีใจกับหนูเหรอ
ดีใจสิแล้วจะไปเมื่อไหร่อ่ะ
พรุ่งนี้เลยพี่
ฮะพรุ่งนี้ทำไมกระทันหันขนาดนี้ล่ะลูกไม้
พอดีทางนั้นเขาขาดคนอ่ะพี่ แต่พี่ไม่ต้องเศร้านะ หนูไปก็เพื่ออนาคตของเราสองคน แล้วหนูก็จะรีบกลับมา มาอยู่กับพี่ไง
พี่จะรอนะทำไมลูกไม้ยังไม่มานะโอ้แบตก็ได้มาหมดอีก
พี่ชัย พี่มาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
ลูกไม้ ลูกไม้จริงๆด้วย ก็พี่ก็มารอลูกไม้กลับมาไง
ที่รัก อยู่ตรงนี้เองเหรอ ผมเดินตามหาคุณอยู่ อ่ะ นี่ใครเหรอ
เออ พอดีผมเป็นเพื่อนลูกไม้เขาอะครับ พอดีว่าบังเอิญเราเดินมาเจอกัน
เพื่อนคุณตาบอดเหรอ น่าสงสารจัง
งั้นเดี๋ยวลูกไม้ขอตัวก่อนนะคะ เราไปกันเถอะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ บังเอิญเนี่ยผมก็เป็นคนตาบอดเหมือนกัน ผมคิดว่า เราน่าจะมาทำความรู้จักกันมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ขอโทษอีกครั้งนะคะ
นี่แกจะบริจาคดวงตาให้เธอจริงๆเหรอ นายเพิ่งรู้จักเธอเองนะ แล้วเธอก็แค่ผู้หญิงคนเดียวอ่ะ มันคุ้มเหรอ
คุ้มสิ ขอแค่ให้เธอมีความสุขอะ อะไรฉันก็ยอม
คุณลูกไม้คะ ถึงเมืองไทยแล้วใช่ไหมคะ
ถึงแล้วค่ะ
คุณหมอกำลังรอคุณลูกไม้ตรวจดวงตา หลังจากรับบริจาคไป2 ปีอยู่นะคะ
ค่ะ กำลังไปค่ะ
คุณลูกไม้ฝากติดต่อคุณชัยด้วยนะคะ พอดีโทรไปแล้วเหมือนเขาจะปิดเครื่องนะคะ
ค่ะ ฝากเรื่องได้ค่ะ เดี๋ยวบอกเขาให้ค่ะ
คือหลังจากที่เขาบริจาคดวงตาให้คุณลูกไม้แล้ว เขาก็ไม่เคยมาให้คุณหมอตรวจหลังผ่าตัดเลยนะคะ คุณหมอมีความห่วงใยนะคะ เลยอยากจะให้เข้ามาพบคุณหมอนะคะ
คุณว่าไงนะคะ พี่ชัย หนูเห็นหน้าพี่แล้วอะแต่ พี่ยังไม่เคยเห็นหน้าหนูเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกไม้ วันนี้พี่ไม่เห็นนะ วันหลังพี่ก็ต้องเห็น และที่พี่จะบอกว่า พี่เคยเห็นหน้าลูกไม้แล้วอะ ลูกไม้จะเชื่อพี่ไหม
พี่ชัย พี่ชัย หนูรู้ความจริงหมดแล้วนะ ทำไมพี่ต้องเสียสละให้หนูขนาดนี้อะ
ฝากดูแลผู้หญิงคนนี้ด้วย เพราะเขามีสิ่งสำคัญของผมอยู่สองสิ่ง คือดวงตาของผม และก็หัวใจของผม อย่าทำให้เขาต้องเสียใจ
就算全世界离开你，还有一个我来陪。怎么舍得让你受尽冷风吹？就算全世界在下雪，就算候鸟已难飞，还有我在这里痴痴的等你归。还有我在这里痴痴的等你。